มีคลิปไวรัลมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ช่วงนี้กำลังเรียกว่า โอ้โห หลายๆ คนโดยเฉพาะต่างชาติ ถ่ายคลิปลงมาในสื่อโซเชียลเยอะมากๆจำได้ไหมคะว่าไม่กี่วันกำลังมีเรื่องราวที่กำลังพูดถึง บอกว่ามีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากแห่กันไปเที่ยวเวียดนามทำให้ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าการท่องเที่ยวของเวียดนามแซงไทยไปแล้ว แต่มาดูกันค่ะ เรียกว่ามีปัญหาตอนนี้กำลังเป็นที่แชร์กันในสื่อโซเชียลใครเคยเดินทางด้วยสายการบินเวียดเจ็ตบ้าง เขาบอกว่านี่แหละคือเรื่องปกติ และพอเกิดเหตุการณ์เกิดปัญหาขึ้นมา มาดูกันเถอะว่าสายการบินเวียดเจ็ตจะปฏิบัติอย่างไรบ้าง หนุ่มคนนี้นะคะเป็นชาวอาหรับ เขาบอกว่าแน่นอนแหละว่าคนอาหรับทุกๆคนที่อยู่บนเครื่องบิน อยากจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ทุกคนต้องอดทนรอ อดทนอย่างยิ่ง แต่รู้ไหมว่าพวกเราติดอยู่บนเครื่องบินเป็นเวลาหลายชั่วโมงแล้วนะ หลังจากเครื่องบินลงจอดพวกเราทำอะไรไม่ได้เลย ต้องอยู่แบบนั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ผู้โดยสารบนเครื่องค่ะ บอกว่าไม่มีน้ำ ไม่มีอาหาร ไม่มีอะไรเลย ไม่มีคำอธิบาย ทุกๆคนต้องติดอยู่บนเครื่องบิน โดยที่ไม่รู้เหตุผลว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเขาบอกว่าพวกเราคิดว่าอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้ว เป็นเรื่องราวที่ไร้สาระมากๆเลย ไม่มีอาหารไม่มีน้ำ ไม่สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือ จะทำอะไรก็ไม่ได้ เราจะให้ผู้โดยสารบนเครื่องบินเนี่ยทำยังไงได้บ้าง โดยเหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อ 2 วันที่ผ่านมานี้เองค่ะ แล้วเขาก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะ บอกว่านักบินเนี่ยเป็นคนดี คือเมื่อเขาได้รับการอัปเดต เขาก็แจ้งผู้โดยสาร เพียงแต่ว่าผู้โดยสารบนเครื่องบินเนี่ยสิ ไม่ได้รับอนุญาตให้ลงจากเครื่อง แล้วก็มาดูนะคะอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ เขาบอกว่านี่คือเที่ยวบินไปดานังเมื่อ 3 วันที่ผ่านมา นี่คือประสบการณ์การบินที่แย่ที่สุดที่ฉันเคยประสบมา รู้ไหม ฉันขออัปเดตนิดนึงละกัน ฉันน่ะไปถึงโรงแรมของฉัน หลังจากเที่ยวบินนี้ล่าช้าไปตั้ง 7 ชั่วโมงและกระเป๋าเดินทางของฉันเนี่ยถูกเปิดออกทั้งหมดเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าใครมาเปิดซิปกระเป๋าเดินทางของฉัน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยฉันก็เลยบอกเลยนะ ว่าฉันจะไม่บินกับสายการบินนี้อีกแล้ว แล้วก็ฉันอยากจะบอกเลยว่าหลายๆคนที่เลือกบินสายการบินนี้ เพราะเห็นว่าราคาถูกเป็นสายการบินต้นทุนต่ำแล้วก็คิดว่าจะได้รับบริการเต็มรูปแบบ แต่ขอบอกเลย นั่นเป็นเรื่องที่ผิดพลาดอย่างหนัก หลังจากเกิดปัญหาต่างๆ การดีเลย์หลายชั่วโมง คุณจะได้รับคำขอโทษ และบอกว่าจะชดเชยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่สิ่งที่คุณได้มาก็คือขวดน้ำและก็ของว่างนี่แหละ โอ้โห ขอบอกเลยว่านั่นน่ะคือสิ่งที่ชดเชยดีที่สุดแล้วนะสำหรับสายการบินราคาถูก และนอกจากนี้สายการบินนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นไม่มีข้อแก้ตัวอะไรที่ดีกว่านี้อีกแล้ว นอกจากคุณจะต้องรับกรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้น มีหลายคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าสำหรับฉันก็รู้เหมือนกัน ฉันน่ะมีประสบการณ์ครั้งเดียว และหลังจากนั้นฉันไม่กล้าใช้บริการอีกเลย รีเบคก้าบอกว่าเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดขึ้นกับฉันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เอง ขอบอกเลยว่าเสียเวลามากๆ ส่วนค่ะบอกว่าสายการบินนี้เขาควรจะเปลี่ยนระบบบริการภาคพื้นดินได้แล้วนะทำไมถึงช้าขนาดนั้นไรอันคูเปอร์ค่ะบอกว่าทำไมไม่มีใครมาทำอะไรกับสายการบินนี้เลย แล้วก็ทำไมสายการบินนี้ถึงมีแต่การ delay อย่างสม่ำเสมอ พวกเขาไม่ได้รับบทลงโทษอะไรเลยเหรอดราก้อนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าฉันไม่รู้สึกประหลาดใจเลย เพราะว่าการให้บริการของสายการบินเวียดนามเนี่ยเป็นแบบนี้อยู่แล้ว และการบริการลูกค้าในเวียดนามก็น่ากลัวมากๆสำหรับฉัน ส่วนเอ็มเทงเจอร์ค่ะ บอกว่าเมื่อ 3 วันที่ผ่านมาเวียดเจ็ตเนี่ยเขาออกมาดูแลด้วยตัวเองเลยนะ แล้วก็ฉันได้ข่าวมาว่าจะมีการยุติสัญญาภาคพื้นดินกับ SAG โดยปกติแล้วฉันเคยเห็นพนักงานใส่เสื้อกั๊กเรียบร้อยเลย แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเวียดเจ็ตเนี่ยเขาไม่พร้อมในการให้บริการภาคพื้นดินเลยนะ เพราะฉะนั้นทุกๆวันนี้ก็เลยมีปัญหาเครื่องบินลงจอดไม่ได้ แล้วก็ทำให้คนเนี่ยต้อง delay ติดอยู่บนเครื่องบินเป็นเวลาหลายชั่วโมงนี่แหละฮองมินบอกว่าพรุ่งนี้ฉันบินเที่ยวบินไปดานังด้วยสิ ทำยังไงดี เริ่มจะรู้สึกกลัวละเชอรี่มาคอมเมนต์นะบอกว่าฉันเกลียดจริงๆ เวลามีคนมาพูดว่าคุณจะมาคาดหวังอะไรมากมายกับสายการบินต้นทุนต่ำสำหรับฉันเงินก็คือเป็นเงินอยู่ดี ไม่ว่าจะถูกหรือแพงในฐานะลูกค้าที่จ่ายเงินไปแล้ว คนที่รับเงินไปก็ควรจะทำงานแล้วก็ให้บริการให้ดีกว่านี้ไหมไมกี้มาคอมเมนต์นะบอกว่าฉันอะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนละ ตอนนั้นฉันไปญี่ปุ่น รู้มาว่าฉันต้องนอนอยู่บนพื้นของสนามบิน เป็นเวลาถึง 24 ชั่วโมง เพราะว่าเครื่องบิน delay นี่แหละ และอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ คลิปวิดีโอนี้เปิดเผยมาเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา บอกว่าเครื่องบินของเธอเนี่ยล่าช้าไปต้อง 6 ชั่วโมง ฉันอยากจะนอนจะให้ฉันยืนอยู่แบบนี้หรือไง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงไม่มีคำอธิบายอะไรเลย โดยในคลิปวิดีโอนะคะก็มีผู้โดยสารเนี่ยยืนรอกันเต็มไปหมดเลยค่ะ จะไปไหนก็ไม่ได้นะคะเรียกว่าต้องรออย่างไร้จุดหมายเลยค่ะ มีบางคนมาคอมเมนต์ค่ะ มูโน่บอกว่าฉันรู้สึกว่าการที่เครื่องบินล่าช้าเนี่ยไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้นหรอก แต่ว่าคือพอเห็นแบบนี้แล้ว ฉันรู้สึกว่าสายการบินเนี่ยเขาจะยังสามารถบินได้ตามปกติไหม อย่างนี้ก็ไม่มีใครอยากจะขึ้นแล้วหรือเปล่าแล้วก็มีหลายคอมเมนต์เลยนะคะ จากคนเวียดนามบอกว่าพนักงานของสายการบินก็ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้บังคับบัญชา เพราะฉะนั้นฉันรู้สึกว่าจะต้องมีกฎหมายบังคับเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการบินแล้วนะ เพราะว่าเนี่ยเป็นสายการบินที่ delay ประจำเลย บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าพนักงานทุกคนเขาก็มาทำงานเพื่อได้รับค่าจ้าง แต่ว่าตอนนี้เหมือนกับว่าพนักงานโดนผู้โดยสารน่ะสาปแช่งไปเยอะมากแล้ว น่าสงสารจริงๆ ถ้าเกิดพ่อแม่มาเห็นภาพแบบนี้ พวกเขาคงจะเจ็บปวดมาก บางคอมเมนต์เขาบอกว่า ฉันรู้สึกว่าน่าสงสารจริงๆ ถ้าเป็นไปได้พนักงานคงจะร้องไห้นะแหละ จริงๆก็ไม่ใช่ความผิดของพวกเขาเลยนะ แต่บางคนเนี่ยก็ต้องโดนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนก่อเลย บางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าสายการบินนี้ล่าช้ามากๆ เหตุการณ์ก็เลยบานปลาย เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่มีทางออก แล้วก็ไม่มีข้อเสนอแนะให้กับผู้โดยสารเนี่ยสิบางคอมเมนต์ค่ะคนเวียดนามเขาบอกว่าแบบนี้สงสัยจะต้องคว่ำบาตรแล้วล่ะ เขาบอกว่ามีคนซื้อตั๋วเครื่องบินมากกว่าปริมาณเครื่องบินที่ให้บริการ แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนี้ได้ เขาจะมาขายตั๋วเครื่องบินราคาถูกทำไม ในเมื่อไม่มีเครื่องบินให้บริการอย่างเพียงพอบางคอมเมนต์ค่ะคนเวียดนามก็บอกว่านี่คือผลประโยชน์ของสายการบินล้วนๆ แต่ว่ารัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย บางทีเขาอาจจะแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นก็ได้นะ แต่ว่ามูลค่าและรายได้ของสายการบินนี้ก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แถมยังมีคนซื้อตั๋วตลอดเวลาอีกด้วยสิ บางคอมเมนต์ค่ะคนเวียดนามก็บอกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ฉันไม่เคยใช้บริการสายการบินนี้เลย ฉันเน้นไปซื้อตั๋วสายการบินที่ดีที่สุดเพื่อความปลอดภัย และฉันขอเน้นความสะดวกสบายดีกว่า ฉันจะไม่ดูราคาถูกแล้ว และฉันก็จะไม่ขึ้นสายการบินที่เป็นต้นทุนต่ำด้วยนะ แล้วก็มีคนถ่ายคลิปมานะบอกว่าเที่ยวบินของฉันล่าช้า 4 ชั่วโมง เกือบจะ 5 ชั่วโมงแล้วนะ คิดดูละกัน เที่ยวบินเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะจัดกระเป๋าให้ถึงลูกค้าได้ยังไง ดูสิกระเป๋าเนี่ยกองเต็มพื้นไปหมดเลย ไม่มีเจ้าหน้าที่มาให้บริการ ไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้น ฉันรู้สึกว่าเหมือนกับว่าพนักงานของสายการบินนี้เขาจะหยุดงานประท้วงหรือเปล่า หรือว่าไม่มีพนักงานมาจัดกระเป๋า ไม่มีคนมาตอบคำตอบให้กับลูกค้าด้วยนะ รู้ไหมเหมือนกับว่าที่สนามบินน่ะไม่มีคำตอบอะไรเลย แล้วก็ดีเลย์ไปกว่า 12 ชั่วโมงแล้วล่ะแม็กซ์ค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าเหมือนกับสายการบินนี้หลอกลวงผู้โดยสารบอกว่าเป็นสายการบินต้นทุนต่ำแต่ว่าจริงๆเนี่ยฉันรู้สึกว่ายอมจ่ายค่าตั๋วที่มีค่าเครื่องบินแพงกว่านิดนึงดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องมาน่าเสียเวลาล่าช้าแบบนี้และเพื่อนๆล่ะคะเห็นแบบนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงกันบ้างท่ามกลางที่มีข่าวมาว่าการท่องเที่ยวเวียดนามเนี่ยกระเตื้องขึ้นเรียกว่าหลายเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศแห่กันไปเที่ยวเวียดนามเยอะมากๆเลยแต่ในทางกลับกันสายการบินของเวียดนามนั้นเรียกว่าใครๆก็รู้และก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการดีเลย์นะคะไม่ใช่แค่ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงยาวนานไป24ชั่วโมง10กว่าชั่วโมง6ชั่วโมง8ชั่วโมงก็มีเยอะแยะค่ะอย่าลืมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ